วันนี้มีการบรรพบุรุษ วันนี้บรรพบุรุษอิ่มแล้วล่ะ ก็เอาเงินเอาทอง เอารถเอาเรือ เอาสารพัดอย่างที่มีแม้แต่โทรศัพท์
ครูตุ๋ยระวังเด้อ
มีตั้งแต่โทรศัพท์ไปให้นะครับ ก็เผาส่งไปนะครับ ก็คงจะไม่เป็นมลพิษเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันไม่ได้เยอะนะ ถ้าจะติก็ไปติพู้น บักพวกไอ้ทำน้ำมันอยู่ตะวันออกกลาง เออ เอาเฮงเฮงเฮงเด้อ ธรรมเนียมจีน บรรพบุรุษเอ้ย เอาได้ ได้ ได้ ส่งไปให้เด้อ ทรัพย์สินเงินทองโชคลาภร่ำรวยมหาศาล ร้อยล้านพันล้านจงบังเกิดขึ้นเด้อ สุขกายสุขใจ เงินหลายแสนหลายล้านจงบังเกิด
ทองเหนียว
10 ล้าน 100 ล้าน เอาทองแท่ง มีทองแท่ง แจกทองแท่ง แจกทองแท่ง
ทองแน่ เอาไป
ทองนี่เป็นรีม เป็นรีม
ขี้เกียจแกะ เอาตั้งอย่างนั้นแหละ
โอ้ เยอะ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  เฮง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 
ย่างรอด มันสิไปไส
สงสัยสมัยก่อน